ตีท้ายครัว
อุ้ยเรามาบุกบ้านเขาแบบนี้ไม่ขออนุญาตด้วยอ่ะ
เออ
วันนี้
เราจะไม่ขอ
เราไม่เคยมีมารยาทอยู่แล้วสวัสดีครับลูก
เอาปลาคาร์ฟกี่ตัว
ลงไปหาลงไปหา
บ่อปลาคาร์ฟ
ป้าข้างล่าง
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่มาละครอบครัวนี้น่ารัก
ไม่เล่นกับคุณซะงั้นวิลลี่
วิลลี่ทิ้งป๋อไว้กลางทาง
ไม่เล่นกับกูซะงั้น
ป๋ออย่าทิ้งลี่ป๋ออย่าทิ้งลี่
ยินดีด้วย
พูดเคยมา
ครับ อะไรครับ
เคยมา
เอาไม่อยากจะพูดไม่ต้องพูด
เราเคยมา
ครับ
แล้ว
ใช่
ยังไม่ยังไม่ได้ทำอะไรแบบนี้
ยังไม่มีนี่
ยังไม่มีฝั่งนี้
เล่าเรื่องต้นไม้หน่อยดิเพราะว่าจริงๆผมเห็นว่าต้นใหญ่เนี่ยมันมีอยู่เยอะแยะเต็มพื้นที่
คือจริงๆแล้วต้นใหญ่เนี่ยจะเป็นต้นจามจุรีครับตอนเข้ามาเนี่ยคือด้วยความที่เราชอบความเขียวขจีต้นไม้ต้นจามจุรีคือสิบเอ็ดต้นคือข้างล่างเนี่ยอย่าหวังว่าจะได้ปลูกอะไรเลยเราจะเก็บต้นมุมๆหลักๆไว้นะฮะแล้วก็ก็ขอเลยไหว้นางไม้ไหว้ลูกเทวดาอะไรก็บอกว่าขอขออนุญาตตัดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอจะทำปุ๊บรับรองจะทำให้กลับมาสวยกว่าเดิม
ขอถามเป็นความรู้ในการที่
แล้วตอนแรกก็คือเขาถามว่าจะเป็นองค์ทองหมดเลยไหมผมก็บอกขอแค่ครึ่งทรงเป็น สำริดโทษโทษโทษ
ที่เราเตรียมกันว่าเราจะไม่เล่นกับป๋ออะ work ว่ะ
ว่าไงนะพี่ป๋อ
ไม่จะถามว่าการที่เราจะบูชาองค์เทพอย่างนี้คือท่านใหญ่มากเนี่ยมันจะต้องมีแบบวิธีการ
คือก็คืออาจารย์ที่เราที่เรานับถืออยู่แล้วที่ท่านแบบว่าตั้งตั้งศาลทำอะไรให้หลาย ๆ ที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประสบความสำเร็จแกก็จะเป็นคนแนะแนะแนวแนะนำเราว่าอย่างเช่น อย่างเช่นศาลที่ตั้งเนี่ยก็คือเพราะว่าบ้านเราเป็น step ขึ้นมาคือถ้าเราไปอยู่ดีเราจะไปสวัสดีเทพในระยะเดียวมันก็ไม่ใช่หรือแม้แต่จะจะเป็นพระพุทธก็เหมือนกันท่านต้องอยู่สูงอยู่แล้วใช่แต่เพราะตรงนี้เนี่ยก็คือเลยต้องตั้งขึ้นมาให้สูงกว่ากว่าบ้านใช่แล้วเมื่อก่อนเข้ามาคือสีไม้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับบ้านโบราณที่โบราณเขาทำมาก็จะสีไม้เข้มๆอ่ะ
เราก็แดงอ่ะ
เราก็เลยบอกบอกผู้รับเหมามาขัดออกแล้วก็ต้องการให้เป็นสีธรรมชาติเอาเงาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราด้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนแรกก็เอาด้านไปเลยสักพักแบบเหมือนคนขนไปขนมาเป็นรอย สั่งหรือขัดใหม่บอกเอาด้านขึ้นมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนย้ายเข้ามาแรกๆอ่ะเหมือนแบบผู้อพยพอะค่ะปิดโซนปรับปรุง
ส่วนตั่งเนี่ยจริงๆแล้วก็คือตั่งไทยแกะสลักไทยนี่แหละก็คือตั่งไม้สักทองก็ของแม่ผมตั้งแต่ผมผมยังตัวเท่าโพผมนอนเล่นอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กเลย
คือตอนแรกเขาจะเอาตั่งเนี้ยบอกว่าเอาเดี๋ยวเอาขนไปจันทบุรีเลยถ้ามันคือความทรงจำของพี่คิดกับแม่แล้วเป็นอะไรของพี่คิดตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว ถ้ามันไม่เข้าเดี๋ยวเขาไปทำให้มันเข้าโดยการที่เขาก็ขัดสีไม้แล้วก็พ่นเป็นสีขาว
สะท้อนถึงความบริสุทธิ์ที่มีความรักให้กันและกันสีขาว
เดี๋ยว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 อย่าลืมเอาด้วยเอาด้วย
ในที่สุด
ขนลุกอ่ะขนลุก
แล้วจริงหรือไม่ครับคุณชาคริตครับช่างรับเหมาไม่อยากทำงานให้กับคุณเพราะว่าคุณโทรหาเขาตอนตีสามจริงไหมครับ
ก็เป็นคนกลับบ้านก่อนเราถ่ายละครเสร็จถึงบ้านมา
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
เที่ยงคืนเราก็นั่งพักสักแป๊บกรึบนิดมันเริ่มคิดได้เอ้ยวันนี้กูไม่ได้เดินตรงนี้หน่อยเดินพอเข้ามาเสร็จปุ๊บอันแน่
เจอแล้ว
ถ่ายถ่ายส่งช่วงเก็บดีส่งเข้าไปในกรุ๊ปส่งเข้าไปในกรุ๊ป
อ๋อโยนโยนไว้ก่อน
โยนโยนไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลืมดูไปว่านั่นตีสาม
ทำไมถึงคุณถึงให้ภรรยาเลือกแล้วสุดท้ายพอภรรยาเลือก
ใช่
คุณเสือกไปเลย
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวอันนี้ส่วนตัวของผม
อันนี้อันนี้ถาม
โอ้โหจะทำอย่างนี้กับแขกไม่ได้นะโอ้
ฉันเข้าข้างเมียไงฉันก็ตกใจว่าเออภรรยาก็ถึง
คือแปลว่าเจอมาแล้ว
อย่างอันนี้เป็นของเก่า
อ่ะห้องหนูไปทางไหน
พี่คิดจะเลาะ
พูดตรงๆนะมุมนี้นะเหมือนต้องใส่เสื้อคลุมแล้วก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวเราอองเซ็นเสร็จแล้วไปเที่ยวไหนต่อวะ
นิดนึงนิดนึงใช่ใช่จะมีความนิดนึง
นี่อันเนี้ย
ครับ
ตอนแรกพี่คิดเขาจะเลาะทิ้ง
อ่อนโเสียดาย
ใช่ แล้วหนูบอกหลายตังค์นะพี่ อย่างหลังคาเนี่ย คือตอนรื้อออกอ่ะคือได้สปอนเซอร์ด้วยนะคะได้สปอนเซอร์แบบทั้งหลังมันก็เป็นแบบหลักล้านอ่ะได้สปอนเซอร์ชาคริตไม่เอา
เขาต้องการดีไซน์ของเขา
พยายามโน้มน้าวแล้วทำไมเขาโน้มน้าวเราได้แต่เราโน้มน้าวเขาไม่เคยได้
ไม่เราอาจเราอาจจะโน้มน้าวเขาได้บางอย่าง
โพหน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือนพ่อ
อ่ะแล้วโพคิดว่าโพนิสัยเหมือนใคร
พ่อ
แล้วโพอยากนอนกับใคร
กับ คนเดียว
อ่ะแล้ว
แต่ว่ามันเป็นนกยุงเสริมรักไม่ใช่เหรอ
นกยุงเนี่ยมันมีความหมาย
เป็นเคล็ดของคุณไม่ใช่เหรอครับคุณแอน
เขาอะเลือกเองแต่พอเอามาติดเนี่ยแอนก็บอกว่าเอ้ยเธอแบบเราก็คิดว่าเฮ้ยเอาใจเราแบบมีนกยุงคู่บอกเปล่าฉันเลือกเขาชอบ
อยากตัดสูตรสีเขียว
ไม่ใช่ร้านตัดสูตร
วัดตัวตรงไหนนี่เขาทำมาเตรียมตัวที่จะเติมทุกอย่างให้
ดีมากเลย
ใช่
ใช่ไหม
ไม่แต่ผมมองว่าผมมองว่าด้วยความที่ผมทำประตูทะลุไว้ด้วยมีเข้าทางผ่านห้องนอนแต่ว่าจะมีประตูทะลุซึ่งอีกหน่อยพอลูกโตปุ๊บเนี่ย
ก็มาใช้นี่ได้
ห้องมันแชร์กันก็จริงแต่ว่าใครเสื้อผ้าเยอะกว่ากัน
ไม่เห็นต้องถามเลย
ไม่จากมุมมองของคนนอกนะสมมุติว่าเราเป็นนักเพื่อนนักแสดงเราดูเขาเขาก็เปลี่ยนไปนะหลังจากมีลูกเขาดูเป็นแบบว่าเศรษฐีสวนทุเรียนทำไร่ดูดู
ไลฟ์สไตล์เขาเปลี่ยน
ไม่ซึ่งจริงแล้วซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันมันกลายเป็นบั้นปลายชีวิตที่ผมตั้งใจว่า จะทำอยู่แล้วแต่พอมีมีครอบครัวแล้วพอเมื่อเราตั้งใจที่จะทำจริงๆทุกอย่างมันมีเวลาของมันที่อยู่สามารถทำได้หมดแหละจริงๆแล้ว
คือบางทีเขาถ่ายละครเยอะมากจนเราสงสารเขามาพอหยุดวันหนึ่งเนี้ยคือหยุดวันหนึ่งเนี้ยเขาบอกไปคืนนี้เขากลับมาถึงสี่ทุ่มเนี้ยไปไปจันเลย
คือ
อะไรเงี้ยแบบเพื่อพรุ่งนี้ว่างวันหนึ่งก็ขอเข้าสวนคือเขาอ่ะคือคนอ่ะจะชอบบอกว่าโอ๊ยก็แค่เดินลงเดินลงไปถ่ายรูปแอ๊กแอ๊กที่สวนแล้วก็มาอัพแบบแบบเพื่อแบบขายของอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่เลยคือพี่คิดเนี่ยเป็นคนที่แบบ ต้องบอกเลยว่าแบบยิ่งกว่าแอนอีกอ่ะคือมีเวลาวันหนึ่งก็คือเข้าไปถึงปุ๊บเช้าขึ้นมาเขาก็หายไปละเขาก็ไปศึกษาต้นไม้ไปศึกษาอะไรเขาเขาเขารู้มากกว่าแอนอะทั้งทั้งที่แอนทำสวนทุเรียนมาตลอดชีวิตแต่แอนไม่รู้อะไรเลยแต่ในขณะที่เขาเนี่ยรู้หมดเลยว่าอ่ะดอกอันนี้เป็นอย่างนี้ดอกเนี่ยเขาเขาเขาเป็นคนทำจริงไปวันหนึ่งเขาก็ไปแล้วก็อีกวันหนึ่งก็กลับอย่างเงี้ย
ตีท้ายครัว